เอ้ย เอ้า โอ้โห อุ้ย เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวใจ อุ๊ย มันมายิงคืนเลยคนเดิม เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงจูนะกลับมาเล่นเกม Rising Storm เวียดนามเหมือนเดิม นี่ก็มาลองออนไลน์เหมือนเดิมดึกๆหน่อย อ่า เดี๋ยวมาลองเล่นกัน อ้าว เป็นไงเนี่ย ปิดไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเลือกฝั่งก่อน แต่ก่อนอื่นนะ ลุงขอร้องเลยนะ โอ้โห ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ลุงหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ ยอดซับไม่ขึ้นเลย สงสัยจะทำคลิปห่วย แต่ก็จะทำต่อไปหน้าด้านนะ ลุงหน้าด้านอยู่แล้ว ทำไปเรื่อยๆ มันๆ อ่ะ เรามาเลือกทีมก่อน เอ๊ะ มันจบด่านพอดีเนี่ย ปึ๊บ จอยเกม สงสัยมันจะจบเกมก่อนนะเนี่ย อ่า เชนทีมได้ไหม เดี๋ยวรอสักครู่นะคน รอมันโหลดก่อน อ่ะ มาแล้ว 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 ลุงจะพยายามพูดเสียงดังๆหน่อยนะ แต่ว่าปิดเสียงเกมเบาลงแล้ว เล่นไม่ค่อยเป็นนะเกมพวกยิงๆพวกเนี้ย แต่ว่าเอาลองเล่นดู เอา เอ๊ะเนี่ยขึ้นได้อีกแล้ว โอเคครับ อ่ะ เลือกฝั่งเลย พร้อม มาแล้ว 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 โอเค อืม ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน ไปกันครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่ะ ดู ดูก่อน ไปทางไหนดี เราต้องไปจุดนู้นเหรอ โอเค ไป ตามเข้าไปกัน เกมนี้มันเป็นเกมที่เล่นยากนะ มันไม่เหมือน Battlefield ที่ลุงเล่นใน พี เอส สี่ เลย อันนั้นมันง่ายดี มันก็ เล็งง่ายอะไรง่าย
Alpha is being attacked.
อันนี้ยากอยู่นะ เป้าเล็งก็ไม่มี โอ้ ต้องปรับตัวเยอะเลยอ่ะ เราไม่ค่อยเก่งเกมแนวนี้ด้วย ลองดู ถ้าใครเห็นชอบนะ เออ ก็กดติดตามให้กำลังใจลุงหน่อยนะ อุ๊ย เอ้า เอ้ย อะไรวะ
We have a lost Alpha.
โอ้ ตายแบบเงียบๆ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย ตายแล้ว ประเดิมเลย ตายง่ายมากเลยอ่ะ มาละ ไปกัน เอาติดต้นไม้ เอา เราจะต้องไปไหนเนี่ย ไปจุด A นะ โอเค เราค่อยๆไปกัน อุ๊ย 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 หลบก่อน ยิงกันตรงไหนอะ อุ๊ย มาจากไหนกันอะ เฮ้ย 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 มันไม่มีแผนที่เลยนะเกมนี้มันคือ เราไม่รู้เลยมันอยู่ตรงไหนบ้างอะ โอ้โห แล้วแก่ด้วย ตาไม่ดีแล้วด้วยอะ โอ้โห เอ๊ะ อยู่ไหนนะ
Anti-air defenses are active.
จะไปจุด โอ้โห จุด A ยังไงเนี่ย อ้าว ไปบวกกัน เอ๊ะ ยิงใครอ่ะ ไปดิ นำไปก่อน ช่วยหน่อย อืม เอาครับ ไป ลุย หาดิ เฮ้ย หลบก่อน หลบก่อน อยู่ไหนวะ คือมันเห็นแต่ลูกกระสุนมันป๊อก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  แต่ว่ามันยิงจากตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เพื่อนเรายิงใครอ่ะ ไปครับ จะตามใคร มันซุ่มกันหมดทุกคนเลยอ่ะ โอ้ย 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 เบา ตาย อยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ เกิดจุด B นะ แล้วก็เฮ้ย อ่ะเกิดสิ โอเค โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งยิงดิโอ้ยตายแล้ว เออถ้าใครเล่นเกมนี้นะก็ลองจอยมาเล่นกันได้นะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
Bravo is being attacked.
อะไรเนี่ย
We are taking Alpha.
หรือเกมนี้มันต้องค่อยๆไป ค่อยๆซุ่ม มันคงไม่เหมือน Battlefield นะที่จะวิ่งเข้าหากันเลยนะ มันๆนะ อันนี้มันจะแบบสมจริงนะ คือออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าตายแน่นอน มันก็ตั้งหลบ ตามมุมอย่างเงี้ย
We have taken Alpha.
อุ้ย
We have lost.
เนี่ย ตายอีกแล้วอ่ะ โอ้ เอา เฮ้ยใคร ชอบอยากให้ลุงเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะ หรือว่าเดี๋ยวคอมเมนต์มาเสร็จ เดี๋ยวเราเอา
We are taking Bravo.
ไอดี แลกกันแล้วเดี๋ยวก็มาเล่นด้วยกันมาออนไลน์กัน เล่นกันสนุกสนุกลุงเล่นไม่เก่งหรอกแต่ว่าเอาชอบเล่นได้เดี๋ยวนะยกเว้นเกมแนวรถแข่งนะลุงเล่นไม่ได้เลยนะหลับ เกมอื่นเล่นได้นะ ชวนเล่นได้เลยนะ คอมเมนต์มาเลย แต่ว่าบอกไปงั้นแหละเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาดูคลิปลุงหรอก อุ้ยเนี่ยโมแต่โมเนี่ย เนี่ย โอ้ยตายรัวๆเลย เป็นไก่อะ
We have taken Bravo.
นะเด็กสมัยนี้ก็เป็นไก่ใช่ไหมตายแบบไก่ ยังไม่ได้ลั่นไกเลยเลยอ่ะ ไปลองดูตามตามตามเอาโดดโดดปีนเขาไปเร็ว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 
China kitchen.
เฮ้ยนั่นไงชัวร์เลย
Alpha is being attacked.
ใช่แน่เลยอ่ะศัตรูเมื่อกี้แน่นอน อ้าวลุงฆ่าได้หนึ่งตัวเว้ย เอาว่ะเอาว่ะ มาว่ะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจอุ๊ย มันมายิงคืนเลยคนเดิมเลยชื่อไอ้ฟุตไอ้ฟุต ฆ่าได้หนึ่งตัว โอเค ไม่น่าเกลียดไม่ได้เป้าสะอาดเว้ย มีคนที่ดักยิงตรงนี้เลยอ่ะ แน่นอน มันแน่นอน
Barrage inbound. Take cover.
นะครับ ไปไหนดีวะเนี่ย ระเบิดลงแล้ว โอ้โห ลองเปลี่ยน เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง เอา เอาอะไรดีนะ
Scout
แมชชีนแล้วกัน
reporting.
เผื่อมันจะดีขึ้น อาจจะไม่ถนัดปืนนี้ อ่ะ ลองใหม่ เราหาข้ออ้างไปเรื่อยๆ ตายมากๆก็คนมาดูก็เบื่อนะ แต่ว่าเราก็จะตายต่อไป ใช่เปล่าอ่ะ ใช่คนหรือเปล่า ยิงไว้ก่อน เฮ้ย ใช่นี่ อุ้ย อู้ มันซุ่มกันน่ากลัวจริงเลย ลุงไม่อยากจะซุ่มเลยนะ ซุ่มไปนะ คนมาดูคลิปเขาก็จะเบื่อนะ เพราะว่า เราก็แต่นั่ง แอบเราก็อยู่กับที่นะ
We are taking Alpha.
แบบเดินมันๆอ่ะ เอาฮาๆไป แต่คลิปมันก็ไม่น่าเบื่อนะ เราก็สนุกด้วย เล่นเกมให้สนุก เดินเดินไปตายบ่อยๆ เกิดไกลใช่ ตามเข้าไปดีกว่า
We have taken Alpha. Alpha is being attacked.
เอาเร็ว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  จุด A จุด A เพื่อน จุด A เพื่อนจุด A เลย ลุยเลย ตามอยู่ข้างหลังช่วยเว้ย เอารอกันบ้างดิ อุ้ย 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 โอ้
We have a lost Alpha.
โอ้โหเรา แย่
Bravo is being attacked.
เหมือนไปถ่วงทีมเขาเลย เราจะเข้าไปที่จุด A ให้ได้ เพื่อนเราก็พยายามไปล้อมนะ อ่ะเราช่วยดีดีกว่า ดูสิ มันไปไหนกัน เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย แสงปืนมาจากในบ้านกระท่อมหลังนั้นเลย อู้หูยไปแล้วจ้า อุ้ย อุ้ ย
We have lost Bravo.
ตายต่อหน้าเลย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว คิดว่าจะมีคนเห็นลุงไหม ย่องไปก่อนย่องไปก่อน ผมเดาว่ามันต้องอยู่ที่นี่ เฮ้ยตายเหรอวะ ได้ปะวะโอ้ได้เว้ยได้เว้ย แอบเว้ยแอบเว้ย อย่าให้มันรู้อย่าให้มันรู้ แถวนี้แหละแถวนี้แหละ เฮ้ยนั่นไง เอาพวกเรานี่ ค่อยย่องไปค่อยย่องไป คานไปคานไป อืม อืม ไม่มีว่ะ อืม ไหนดูแผนที่ดิ เอ้า อ๋อจุด B
Charlie is being attacked.
อืม สู้ไปก่อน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  เอ๊ะ อย่างนี้ไม่มีอะไรดีละเราไปที่อื่นดีกว่า เฮ้ยมาไหมเนี่ย ไม่มีใครเลยไม่ต้องไปมองหรอก
Cẩn thận, cúi đầu xuống.
อืม ระเบิดไปจากตรงไหน เสียงเสียงเครื่องบินมาหลบก่อนหลบก่อน
We have lost Charlie.
โอ้ย หลบก่อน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  ใจเย็นใจเย็น ไปย่องไป
Có ai có đạn dự trữ không?
อืม ไม่มีใครนะ งั้นผมจะไปทางจุด B เอ๊ะแต่ว่า มันให้เรา defense ไม่ใช่เหรอเออแล้วมาบุกทำไมเนี่ยผม โอ้มั่วจริงเลยไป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 ช่วยเขา เออเราไปป้องกันนู่น จุดดีนู่น นั่น มาช่วยแล้วเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนยิงจากตรงไหนก็ไม่รู้ เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย
Scout, report in.
เราต้อง defense นี่หว่าลืมลืมลืม เราต้องป้องกันเขา อ่า นี่แหละนี่แหละข้างหน้านี่แหละ นะคุยกับใครอยู่อ่ะมาดิมาช่วยกันหน่อย ไม่ตายไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอด เฮ้ยเราขออยู่ด้วยดิ ไปด้วยดิ เนี่ยอยู่ที่โล่งๆนี่อันตรายนะเราพยายามหลบตามเขาตามก้อนหิน
Yeah!
ขุดอะไรกันอ่ะ
Chúng ta có một đường hầm mới.
โอเคเพื่อนไปนำไปเลยเพื่อนเดี๋ยวหน้าเราเอง อาจูก็พยายามจะช่วยเต็มที่แล้วนะ
Barrage inbound. Take cover.
ขอเข้าไปหน่อย ไปด้วยครับไปด้วย โอเคโอเค อืม
Mấy giây thôi.
เคลียร์พื้นที่ให้หน่อย มาครับ เอาวิ่งไปไหนอ่ะไปด้วยดิ อุ้ยออกไปไม่ได้หลบก่อน เฮ้ยโอ้ ทำไมอ่ะพวกกันเอง เพื่อน
Scout, report in.
มาแล้วมาแล้ว
Chuyện đang xảy ra thế này?
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน เจอแล้วอยู่แนวเขาข้างบน นั่นไง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปสกัดเข้าไป
Hãy lối đi. Không chó.
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปหลังต้นไม้ โดนไหมโดนไหม เป็นกระสุนก่อนครับ โอ้ผมเห็นอยู่ข้างหลังข้างบนนั่นตรงนั้นอ่ะ เอ๊
Mọi người ổn cả chứ?
ตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะโอ้โห ยิงเข้าไปก่อนยิงไปก่อนยิงเข้าไปก่อนยิงเข้าไปก่อน เจอแล้วยังไงยังไง ยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปเลย ได้ป่ะเนี่ยเลือดกระเด็นกระเด็นอยู่น่ะ ได้นะน่าจะได้นะเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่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  อืมมันจะอ้อมมาตรงนี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยยิงใครกันอ่ะ เฮ้ยมาได้ไงอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย
Hãy nhận lỗ đi.
โอ้โห
Đó, yểm trợ cho tôi khi tôi đang nạp đạn nhé.
สู้สู้เพื่อนสู้เดี๋ยวเราไปช่วย cover ให้ ใจเย็นนะ อุ้ย โดนอะไรอ่ะ ตายแบบไม่รู้ตัว อ่า สามตัวแล้วสามตัวแล้ว เริ่มดีขึ้น อืมต้องปีนเลาะตรงนี้ไปแน่เลยไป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 พวกเราลุย
Scout, report in.
สู้ครับ อัดระเบิดไปดิอัดระเบิดเข้าไปก่อน เฮ้ยโอ้โหไม่น่าเข้าไปเลย
Delta is being attacked.
หืม
Chỉ huy, đây là chúng tôi thứ hai. Chúng tôi thấy kẻ thù hoạt động trên không. Chúng tôi cần hỏa lực đối không, phòng không ngay.
นะครับ พลทหารบุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป โอ้เจ็บขาเลย โอ้เกมยิงนี่มันภาษาต้องไวจริง
Return to the combat area.
อืม อะไรอ่ะ โอ้ขอ return ก่อน return ก่อน วิ่งก่อนเพื่อนเร็ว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 
Chưa từng sống theo đúng nghĩa. Tôi muốn
โอ้ยพอแล้วไม่ ต้องยิงแล้วหมอบ
đó là giúp tôi.
อืม มันจะเอาให้ได้เลยเว้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเลือดกระเด็น เฮ้ยเอาดิเอาดิอ่าได้เว้ย ดิเอาดิซุ่มเว้ย ไม่ออกเว้ย เฮ้ย มันเล็งหัวอยู่ว่ะอุ้ยอุ้ย อือหือ ไอเนี้ย
Tôi chỉ là cậu bé. Tôi vẫn chỉ là một cậu bé thôi mà. Có một chút nhầm lẫn.
อืม เราเกิดก่อนนะเฮ้ยมามาเกิดใต้ดิน
Scout reporting.
นำเลยเพื่อนออกไปยังไงอะนำไปเลย อย่าไปด้วย ไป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  เราไปทางนู้นนะทิศนู้นโอเคไปครับ ลุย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  ยังมีฮอมาฮอลาดตระเวนมา มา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  รวมกันก่อน ลบก่อนลบก่อนลบก่อน หาที่กำบังก่อน เดี๋ยวดีแน่เดี๋ยวดีแน่ หาที่กำบังก่อน ต้องข้างล่างแน่ๆเลย
Có hắn lại. Hãy nhận lối đi, rồi có.
เฮ้ยไอ้นั่นมันจะซุ่มขึ้นมาแล้ว แอบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเป็นกระสุนปั๊บ อือหือ เพื่อนดักไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวมันต้องมานี่แน่ยังไงยังไงยังไง เจอแล้วตัวหนึ่ง โผล่มาแน่โผล่มาแน่ อุ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหนาปาล์ม แม่งลูกนาปาล์ม อืมร้ายกาจมาก เกมนี้มันมีเซิร์ฟไทยนะแต่ว่าเมื่อกี้เซิร์ฟไทยไม่มีคนเล่นเลยมามาเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์ก่อน มันน่าจะ ไม่ lag มาก นะครับผม แหมถ้าคนมาดูคลิปลุงนะ เล่นเก่งๆมาสอนลุงเล่นด้วยนะ พาลุงไปลุยกับเขาหน่อยไม่ไหวยาก อยากมีคนเล่นด้วยนะมันมัน นี่ดูชื่อลุงนะชื่อกระจูใหญ่สองห้าสองสอง ดูได้เลยแอดมันเลย มาดิ โอ้ โอ้ ระเบิด จะแพ้แล้ว
Scout, report in.
มันบอกว่า Tactical View คืออะไรอ่ะ กดตัว ทีค้าง อ๋อ แบบนี้เหรอ ลุย เฮ้ย ยิงใครอ่ะ เขายิงใคร โอ้โห โอ้ยดี มันไม่โชว์ยอดเราตายเนี่ย ตายก็ตายเลยเนี่ย ที่เป็นสงครามจริงๆ ตายห่าแล้วเนี่ย ทะเลทะล่าเดินทำไมเนี่ย
Yeah!
ไปไปไป เราเหลือจุดเดียวแล้ว มันจะไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โห เสียงฮอมาทีก็ต้องหลบทีนะ อันตรายมากเลย หืม
Tôi thấy chúng rồi.
มันมาจากไหนวะ เฮ้ย ฆ่าได้เว้ย เฮ้ย มันถีบอะ หลบก่อน แอบก่อน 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 แอบก่อน
We need scout. We need scout.
Last stand. Don't surrender.
Scout, scout.
อะไรอะ ตะเกาตะเกาอะ รู้แล้วโอ้ย นี่น่ะ เอาดิ เอาดิ
We need scout.
อู้ ไอ้ที่หอ ไอ้สัตว์ ยิงมึงเลย เอา หลบก่อน ปุ๊บ ยิงปุ๊บหลบ ปุ๊บ เฮ้ย รอดเว้ย เฮ้ย มาดิ
You know, Digital
เฮ้ย ไม่ตายเว้ย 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 หลบในบังเกอร์ครับ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
Get inside first, man.
โอ้ยหลบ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  หลบ
Get in, get in.
โอ้ย
Get inside. Get inside.
เออ รู้แล้ว กูหลบเข้ามาแล้ว get inside อะกูหลบมาแล้ว
Get in, get in.
เออ get in นะมึงอะ get out เฮีย
Don't play outside, man.
เออ
Nice, nice.
ไหนไหนอะไรอะ
Scout reported.
มาเด้เด้
Clear, can you make it
มาเด้
now?
Anti-air defenses are active.
เอาเว้ยเฮ้ยหลบเว้ยไม่ออกเว้ยมันต้องมีเหยื่อลงมาบ้างแล้ววะ
Oh no.
อ๋อโอ้โน
We have been defeated.
โอ้โห แพ้ดิอะไรวะโอเคนะคนก็ถ้าท่านผู้ชมชอบใจนะ สงสารลุงก็กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ลุงด้วยนะ โอเคไหมอย่าลืมนะช่วยกันกดเป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยทำเล่นๆสนุกสนุกไม่หวังอะไรได้หรอกนะงานประจำทำอยู่แล้วแต่ว่าอยากทำสนุกสนุกไหนๆก็ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แต่ว่าทำมาแล้วมันไม่มีคนดูมันก็นะก็หงอยหงอยใครผ่านมานะเห็นนะชอบใจก็กดให้ลุงหน่อยโอเคนะเอ้ยเอ้าโอ้โห